โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม จากช่อง Mister เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะครับผมก็ในคลิปนี้นะครับผมมาต่อกันที่ Sky bees ของเรานะครับผมซึ่งโอ้โหของ drop monster เยอะมากโอเคมา creeper ตัวสุดท้ายอย่าระเบิดนะ เออไม่ได้หัวด้วยโอ้เซ็งโอเคครับผมก็เรามาต่อกันนะจาก part ที่แล้วเรา ตุยไปตั้งสามรอบเนี่ยแต่ในคลิปผมพูดสองรอบซะงั้นโอเคก็เดี๋ยวใน part นี้นะครับผมเราต้องสร้างอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยเราจะปักท็อตบนเกาะนี้ก่อนนะครับผมก็เพื่อ ความสะดวกสบายในการจัดการเนาะไม่ให้ monster มันเกิดก่อนขอคุมกำเนิดไว้ก่อน เอ่อกั้นไว้ก่อนละกันเพื่อความสบายใจเดี๋ยวเราค่อยมาทำท้ายคลิปนะครับผมในส่วนของฟาร์ม monster เนาะก็ part ที่แล้วเราทำถึงไหนแล้วนะเราเลี้ยงผึ้ง diamond ผึ้ง emerald แล้วใช่ไหมครับผมจาก part ที่แล้วก็โอเคได้ honeycomb แล้วก็ไล่เก็บแป๊บหนึ่งผมต้องเก็บเอ่อของผึ้ง redstone ไว้เยอะๆนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้ทำในคลิปนี้แหละผมไล่เก็บ honeycomb แป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคมาเราเก็บ honeycomb ได้เยอะมากคือเรามีผึ้งหลายชนิดแล้วนะครับผมซึ่งมันก็ได้เวลาที่เราจะต้องขยายรังของเรานะครับผมแล้วก็เริ่มระบบจัดเก็บไอเทมจัดเก็บ honeycomb อัตโนมัตินะครับผมก็เดี๋ยวเราจะต้อง craft เจ้าขวด bee jar นะครับผมเอามาเยอะๆเลยนะครับผมผมจะ craft มาเยอะๆเลยนะครับผมนี่เอาให้กระจกแทบหมดบ้านเลย <laughs> แล้วก็เผากระจกใหม่ไปด้วยนะครับผมก็ part นี้เราต้องใช้กระจกที่เยอะมากๆนะครับถามว่าเอามาทำอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการเก็บผึ้งนะครับผมเพื่อที่เราจะโละเกาะตรงนี้ใหม่นะครับผมแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่นั่นเองก็อันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่า ยังไม่ยังไม่เอาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมว่าจะเก็บ honeycomb อีกสักรอบสองรอบแล้วก็ค่อยเก็บผึ้งนะครับผมก็ตอนนี้เอ่อเราจะมาทำในส่วนของระบบจัดเก็บไอเทมอัตโนมัตินะครับผมก็เดี๋ยวเราต้องเอา redstone กับทองไปปั่นเพิ่มนะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้เยอะก็เดี๋ยวเอามาใส่เครื่องนี้เลยมันจะได้แบบว่าปั่นให้เราอัตโนมัติจะได้ไม่ต้องมายืนปั่นอยู่เดี๋ยวเราเริ่มคลิปด้วยการที่ เราต้องใช้สีดำนะครับแล้วก็ Nether wart มาถามว่าเอามาทำอะไรก็เราจะเสก Enderman นะครับผมเพราะว่าใน part นี้เดี๋ยวเราต้องใช้ Enderman ใช้ Ender Pearl ในการ craft ระบบอัตโนมัตินะครับผมโอกาส drop มันก็ยากอยู่แล้วนะครับผมก็เลยต้องแบบว่าเนี่ยต้อง craft ดี เอ็น เอ ไว้เยอะนะครับผมต้องใช้สีดำเยอะนะครับตรงนี้ให้เป็นเสก Enderman อันนี้ yes ก็ปล่อยให้มัน run ไปนะครับผมก็คิดว่าสีดำน่าจะไม่พอเอามาเพิ่มเอามาหมดเลยแล้วกัน <laughs> ผมจะมา craft ในส่วนของเจ้าเครื่องเก็บเอ่อ honeycomb อัตโนมัตินะครับผมซึ่งก็คือ dispenser นั่นเองนะครับผม เรามี string แค่นี้เองเหรอ โอ้โห โอเค งั้นผมคิดว่าต้องปลูกต้นไม้แล้วแหละ ต้นอะไรได้ใบไม้เยอะวะ ก็น่าจะต้น spruce แหละ เออ ก็ตัด จึ๊บ อ้าว เชียร์พัง ไม่น่าพอมั้ง เออ เดี๋ยวผมไปดูฟาร์มต้น spruce ก่อน ฟาร์มอัตโนมัติของเรามี sapling ไหม โอเค มีอยู่ พอมีอยู่ มา เดี๋ยวผมปั๊มใบไม้แล้วก็ craft string แป๊บหนึ่งนะครับผม จึ๊บจึ๊บอ่ะ string เพียบ ก็เอา string นะครับผมมา craft เป็นธนู อย่างนี้ เอ้ย ถูกปะวะ ไม่ถูกดิ สลับที่กัน ก็เรามีผึ้งทั้งหมดกี่ชนิดอะโห เยอะมาก เอ่อ craft มาก่อน <laughs> เต็มตัว แล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมก็เอา redstone เข้าไปครับเป็นธนูอย่างนี้แล้วก็ redstone โอเคโอเคใส่เข้าไปแล้วก็จึ๊บได้มา ยี่สิบสี่ ก็น่าจะพอแล้วนะครับผมเยอะแล้วโอเค redstone เราเหลือแค่นี้ก็ไม่เป็นไร สิ่งต่อไปนะครับผมที่เราจะทำก็คือ timer นะครับผมซึ่งตัว timer เนี่ยเนี่ยก็คือตัวนี้นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยยังทำไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง craft นาฬิกาก่อน นาฬิกาใส่ทองเข้าไป ก็มันจะใช้หนึ่งเครื่องต่อหนึ่งอันเนาะ เอาสักสิบก่อน เพราะว่าทองหมด <laughs> โอเค แล้วก็ redstone torch ใช่ไหม สามสิบอันใช้เยอะมาก มัน craft รัวๆไม่ได้หรอวะ โอ้ย ผมกดรัวๆแล้วเนี่ย แต่ว่ามัน craft ไม่รัวเท่าที่ควร โอเค timer ตอนนี้ craft อ้าว อ๋อ มันต้องมีไอ้นี่ ไอ้ถาด อันนี้ขาดทอง โอเค ขาดทอง ขาดทอง อุ้ยอุ้ย what what โอ้ย ตกใจ มันมาจากไหนเนี่ย ตรงไหน ตรง อุ๊ย อ้าว <laughs> อยู่ได้นี่เฉยเลย ได้เอ่อ อะไรนะ ได้หัว skeleton เฉยเลย ทองยังไม่ได้ ได้แต่ redstone โอเค เอาปั่นมือแล้วกัน โอเค หัว skeleton ก็อย่าทิ้งนะครับผม เพราะว่ามันก็สำคัญอยู่ โอเค เอาทองมาปั่นมือ โอเค เอาติดอะไร อ๋อ น้ำผึ้ง เดี๋ยวไม่ได้จะกิน เก็บไว้ โอเค ได้ทองมาละ ซึ่ง เอ่อ มันต้อง craft เป็นเศษทองก่อนเนาะ เอ่อ แล้วก็ทำแพดอันนี้ นี่ เอามาสักสิบอันก่อนนะครับผม สิบอัน ครบ โอเค ก็ตอนนี้ต้องใช้อันนี้นะครับผม timer แล้วก็ dispenser ในการเก็บ honeycomb นะครับผม ซึ่งมันก็จะต้องอาศัยตัว hopper พิเศษนะครับผม ซึ่ง hopper ตัวนี้ absorption hopper นะครับผม ซึ่งมันจะเก็บไอเทมหรือ เอ็กซ์ พี นะครับผม ในระยะ เจ็ดคูณเจ็ดคูณเจ็ด นั่นเองนะครับผม มันจะสามารถปรับทิศทางได้นะครับผม แล้วก็ เอ่อใส่แท้งได้ใส่แท้งก็ได้ แล้วก็อัปเกรด ระยะก็ได้นะคะผม ซึ่งตัวอัปเกรดมันใช้อันไหนเอ่ย ตัวอัปเกรดระยะ นี่ไง absorption radius upgrade โอ้ใช้ Ender Pearl เยอะมาก แล้วก็ obsidian จำนวนมหาศาล เอ้ยแต่ obsidian ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีเยอะ ที่สำคัญเลยคือ เอ่ออะไรนะ Ender Pearl นะคะผม ซึ่ง Ender Pearl ก็ Ender Pearl ก็เราต้องเสก เอ่อ Enderman นั่นแหละ แล้วก็สู้กับมัน โอเค ไหนดูซิเราได้ Enderman มาเท่าไหร่ละสิบตัว ก็ เดี๋ยวผมทำ <laughs> ผมทำชุดเกราะเหล็กซะหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าผมรู้สึกบอบบางเหลือเกิน อุ๊ย มือลั่น เวรแล้ว โอ้ยมือลั่น โหเผลอไปกด shift เป็นไงล่ะ เออ ดีเหลือเกิน อุ้ยรองเท้าไม่ต้อง craft รองเท้าผมเป็นรองเท้า netherite ไม่ต้อง craft ดิ โอเค ใส่แค่นี้ก็พอ น่าจะ น่าจะทน Enderman ได้อยู่นะ นี่รองเท้าผมเป็น netherite เป็นไง <laughs> ผมได้มาจาก monster นะคะผมก็เลยใส่มาตลอดอะ่ะ ก็ดูดู durability แล้วกัน ก็ที่หลายๆคนเห็นเป็นแบบรองเท้าสีดำเนี่ย <laughs> ก็คือเกราะ netherite นั่นเอง ซึ่งได้มาโดยบังเอิญนะคะผม เพราะว่าตอนที่แบบผมสู้กับ monster ใน part แรกๆอะเออ มัน drop นะครับผม โอเค อันนี้มันก็มาให้เราเรื่อยๆ มาได้เวลาใช้เจ้าตัว ดี เอ็น เอ ผมว่าเสกตรงนี้เลยแล้วกัน เพราะว่ามันคงไม่มีพื้นที่ให้ไปไหนไกลนะคะผม โอเค ได้ Ender Pearl หนึ่งชุบ โอ้ไม่ได้ โอเค ได้มาสอง โอเค สาม อุ้ย ผมจะตายไหมเนี่ย โอ้ เกือบตาย โอเค ได้มาสี่แล้วนะคะผม ก็เจ้าตัว hopper เนี่ย ตัวเนี้ยมันใช้เป็น Eye of Ender นะครับผม ซึ่งมันใช้อันเดียว ก็คือหนึ่ง hopper นะครับผม ที่ถ้าแบบไม่เพิ่มระยะนะครับผม ก็มันสามารถเก็บได้ทั้งหมด เอ่อ เจ็ดคูณเจ็ดใช่ไหม ก็ถ้ามีอัปเกรดอีกก็ ก็ถ้ามีตัวอัปเกรดนะครับผม ก็จะใช้อีกสาม ก็เจ็ด ถ้าบวกอันนี้เข้าไปก็จะเป็นแปดคูณแปดคูณแปดนะครับผม ก็ที่ผมคิดไว้คือถ้ามันจะ ถ้ามันเป็นหนึ่งเกาะต่อหนึ่งอันน่ะ ก็ต้อง craft อันเนี้ยเพิ่มอีกสามอันนะครับผม ก็คือต้องใช้ Ender Pearl เก้าอัน บวกกับ เอ่อ ตัว ตัว hopper อันนี้ ก็จะเป็นสิบอันนะครับผม ก็ต้องได้ Ender Pearl ทั้งหมดสิบอันเนาะ เพื่อที่จะมา craft ไอ้เจ้า hopper นี้นะครับผม อุ้ย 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 อ้าตายแล้วหนึ่งรอบวันนี้ สุดยอด <laughs> ตายไปแล้วหนึ่งรอบถ้วน วันนี้ในซีรีส์เนี้ยผมไม่แคร์ว่าผมจะตายกี่รอบนะทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้เป็น hardcore เออ ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ก็เลยแบบว่าตายกี่รอบก็ได้ เออ ช่างมันเถอะ ก็ทำให้มันมีซีรีส์ต่อไป โอ้ได้มาห้าเองอะ Ender Pearl อันนี้เราน่าเราน่าจะไม่มี Ender Pearl นะครับผม เฮ้ยมีหนึ่งอันขาดอีกสี่อันนะครับผมสำหรับ Ender Pearl โอ้ไม่ได้เลยขาดอีกสองนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผม ก็ได้ครบแล้วสิบอัน หรือว่าผมควรทำหลายๆอันดีกว่า เพราะว่าผมคิดว่ามันคุ้มกว่านะ ใช่ ผมคิดว่ามันคุ้มกว่า เอ่อ แท่งไฟ เรามีเพิ่มเอามาปั่นซะหน่อย โอเคครับผม ผมว่าเดี๋ยวเรานอน แล้วก็เดี๋ยวไล่เก็บผึ้งกันนะครับผม เพื่อที่จะ สร้าง รังผึ้งขึ้นมาใหม่นะ ไปไล่เก็บผึ้งกันดีกว่า นี้ผึ้งธรรมดา น่าจะมีแค่สองตัว โอเค ผึ้งหิน เอามานี่ มานี่ อยู่ในนี้ โอ้โห ผึ้งหินเยอะเหมือนกันแล้วเนี่ย โอเค หนึ่ง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ โอเค หมดแล้ว จึ๊บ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  ผึ้งมีไหม ไม่มีแล้ว เออ เก็บอันนี้คอมด้วย เดี๋ยวไอ้ผึ้ง เร็ว ออกมาเร็ว Obsidian Nether โอเค จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อุ๊ย เต็ม เอาไว้ตรงนี้ก่อน โอเค จะเรียงผึ้ง cinnabar ผึ้ง copper redstone ผึ้ง blaze redstone โอเค เอ้ย ผึ้ง diamond โอเค รอ เรียบร้อย ทีนี้เราก็เก็บผึ้งได้ครบแล้วนะครับผม เหลือผึ้งเหล็กนี่หว่า เออ ลืม จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ โอเค หมดแล้วเรียบร้อย เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูผึ้งในคลัง รู้สึกว่าจะมีด้วยนะ ไม่มีแล้ว มีแค่ผึ้งนิกเกิล หมดแล้ว ไม่มีละ มีแค่ผึ้งนิกเกิลตัวเดียว โอเค ผึ้งเราอยู่ในนี้หมดนะครับผม ผมค้ามาเยอะเกินเนี่ย ขวดจะ ไม่เป็นไร ช่างมันนะครับผม โอเค เรามาเริ่ม โละพื้นที่ตรงนี้กันดีกว่า โอเค ตรงนี้จะพิเศษหน่อย เพราะว่ามันต้อง เอา สแลบมาเก็บ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตกลูก ต้องทำใหม่อีก Nether Ancient Obsidian โอเค อุ้ย เอ้า เวน โอ้ รีบขุดไปหน่อย Copper Bee Nectar Box ใช้อะไร Cobblestone กับนิกเกิลนั่นไง นิกเกิลผมไม่มีนะ ถ้าจำไม่ผิด นิกเกิลนี่ไงมีไม่พอ ต้องเลี้ยงผึ้งนิกเกิลอีก อ้า เว้ย เซ็ง โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการโละรังผึ้งออก แล้วก็เก็บผึ้งนะครับผม ตอนนี้ <laughs> บล็อกอาหารของผึ้ง copper ร่วงไปแล้ว <laughs> โอ้ย ต้องทำใหม่นะครับผม แต่ว่าผมจะต้องโละพื้นที่พวกนี้ออกก่อนนะครับผม เออเรามี diamond ใช่ไหม ผมขอปั่นเอา diamond มาใช้ก่อนแล้วกันนะครับผม เพราะว่าอุปกรณ์ของเรามันค่อนข้างพังง่าย อุปกรณ์เหล็กอะเอออันนี้อาจจะไม่ได้เลี้ยงผึ้งนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำระบบให้มันดีกว่านี้ ให้มันเราจะได้ไม่ต้องไปเดินเก็บอะเออ ให้มันเป็นระบบอัตโนมัติเนาะ โอเค ได้มาสิบสี่น่าจะได้เท่านั้นอะโอเค ผมต้องคราฟเจ้าสิ่งที่เรียกว่าอะไรอะผมไม่แน่ใจนะว่าถูกหรือเปล่า นี่ไง ได้แล้ว Diamond Paxo อันนี้มันทนอยู่หรือเปล่า น่าจะทนอยู่นะ ก็มันจะสามารถทุบได้ทุกอย่างเลยนะครับผม ก็อันนี้เราก็จะ Caps Lock ทุบเลย โอ้ย โอเค สะใจจริงๆ อันนี้ก็ทุบไปเลย เราไม่มี silk touch เนาะ ก็กระจกพวกนี้ก็เสียดายเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้ โอเคครับผมก็ได้ประมาณนี้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องจัดพื้นที่ใหม่ โอเค เดี๋ยวเรามา craft เจ้าตัว เอ่อ ตัว hopper กันดีกว่านะครับผม ก็คือตัวนี้ ซึ่งมัน craft ยังไม่ได้ ต้องมี hopper ก่อน hopper เข้าไป หก โอเค เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาวางตรงนี้นะครับผม เอ่อ ผมจะเว้นขอบตรงนี้ไว้เนาะ ก็นับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม แล้วก็ตรงนี้เนาะ น่าจะถูกต้อง เดี๋ยวเราต้องไปวางบล็อกข้างล่างนะครับผม เพราะว่าผมจะต้องต่อสายต่อท่ออะไรข้างล่างนะครับผม เอ่อ ขอถังน้ำหน่อย ถังน้ำไปไหนหมดวะ เอาอยู่ในตัวนี่หว่า อะไรวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย อ่า ถังน้ำไม่เจอ แต่ถังน้ำอยู่ในตัว เออ เอ่อ บล็อกต่อตัวเพิ่มด้วย อ่ะ ตรงนี้ โอเค ก็ตรงนี้ show area สิ ให้มันขึ้นมาหน่อย สักสาม โอเค ประมาณนี้นะครับผม มันก็จะเก็บ เอ่อ พวกไอเทมในส่วนตรงนี้นะครับผม โอเค อันนี้ก็ปิดไป ส่วนข้างล่างเดี๋ยวเราต้องต่อท่อนะครับผม ผมว่าเราต้องทำ jetpack แล้วแหละ เพราะว่ามันต้องใช้เหมือนกัน โอเค อันนี้คือเจ็ดบล็อกแรกนะครับผม ซึ่งเท่าที่ผมคิดอะคือจะมีสี่รังในหนึ่งบล็อกอันนี้นะครับผม เอ่อ ท่อของเรามีสิบสี่อันไม่พออยู่แล้ว โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะผม แล้วก็เอาประแจอันนี้มา ผมว่าจะผมจะทำอันนี้อันแรกก่อนแล้วกันนะคะผม เพื่อความสะดวกสบาย กึ่งกลางตรงนี้ใช่ไหม โอเค ขออนุญาตทุบ ทุบไปก่อน ก็ต่อท่อชิปอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ประแจอย่าง อย่างนี้ โอเค มันก็จะดูดไอเทมมาแล้วนะครับผม แล้วก็ต่อไปเลย จึ๊บ อ่า ขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้คือท่อแรกนะครับผม ตรงนี้ก็สามารถปิดไปได้เลย ซึ่งผมคิดว่าเราจะนะ เอ่อ เราจะมาพักไอเทมที่บริเวณนี้ก่อนนะครับผม ชั่วคราว เอา เอาเป็นกล่องอะไรดีอะ มันมีกล่องอะไรบ้างอะสำหรับจุไอเทม แล้ว diamond ครับอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวขอดูซิว่า diamond มีเยอะไหม โอเค น่าจะเยอะอยู่ เอานี้แหละ เก็บไว้ชั่วคราวนะครับผม ไว้อย่างนี้ โอเค นี่ไง ไอเทมมันก็จะส่งมาแล้วนะครับผม ก็อันนี้คือจะเป็นสี่ลังแรกนะครับผมที่ผมจะทำนะ ก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าควรจะทำนะ คือเป็นมันจะเป็นบล็อกสำหรับ player นะครับผม player block อันนี้ อ่ะ ขาด pickaxe pickaxe ทองได้อันเดียวเว้ย มันจะได้สี่อันนะครับผม ก็ประตูรั้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค จะได้มาสี่บล็อก ซึ่งมันต้องใช้สองอันต่อหนึ่งลังเนาะ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะใช้ประตูธรรมดาได้สำหรับข้างหน้านะครับผม ผม ผมจะทำสี่ลังนี้ก่อนนะในคลิปนี้ เพราะว่ามันคงไม่ทันนะครับ เราจะใช้วัสดุเป็นไม้นะครับผม ไม้เหมือนเดิม เพราะว่าคงไม่ได้ใช้อะไรเยอะแหละ ใช้เป็นไม้แล้วก็กระจกซะส่วนใหญ่เอามาขึ้น area อย่างนี้นะครับผม ก็เราก็สามารถสร้างไปเลยนะครับผม อ่ะ ทีนี้ในส่วนของบล็อก player นะครับผม ผมจะไว้ตรงสองบล็อกนี้นะครับ บล็อก player นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ เราก็จะสามารถนี่เดินทะลุได้นะครับผม แต่ว่า เอ่อ สิ่งมีชีวิตอื่นจะทะลุไม่ได้นะครับผม ส่วนข้างหน้านี้ก็เป็นประตูธรรมดาก็ได้ โอเค ที่เหลือก็เราก็จะวางเป็นกระจกไปเลยนะครับผม ผมแนะนำให้เป็นกระจกเต็มนะ เพราะว่าผึ้งมันจะได้ไม่บั๊กนะครับ บางทีแบบถ้าเป็นกระจกไม่เต็ม ผึ้งมันจะบั๊กออกไปข้างนอกได้ แล้วก็เดี๋ยวเอาพวกอุปกรณ์ที่เราจะใช้เก็บมาเลยนะครับผม มา เอ่อ dispenser timer โอเค ก็เดี๋ยวนะ เรามีเหล็กพอไหมอ่ะ เพราะว่ามันต้องใช้ใช้อุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่มันต้องใช้เหล็ก เออ นี่ craft ได้อยู่ น่าจะ craft ได้สามอัน stick อย่างนี้ ก็อย่างนี้ เจ้าอุปกรณ์นี้นะครับผมก็จะสามารถเก็บได้โดยไม่จำกัดนะครับผม มันไม่มี durability นะ ก็เลยแบบว่าสามารถเก็บ honeycomb ได้อย่างไม่จำกัดนะครับผม Comb Harvesting Device นั่นไง มันเป็นอุปกรณ์ที่เก็บได้อย่างไม่จำกัดนะครับ โอเค มาเรามาเริ่มวางวงจรกันเลยดีกว่า เราเราจะเริ่มเลี้ยงผึ้งตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะ craft รังผึ้งให้มันเป็น tier สามทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับผม โอเค จะได้รังผึ้ง tier เขาเรียกว่าอะไรนะ tier สาม เออ ใช่ โอเค จะได้ประมาณนี้ อันนี้ก็เก็บไปก่อนนะ หลังจากนั้นไป เรามาเริ่มทำระบบกันดีกว่า เราเริ่มจากข้างในเลยแล้วกันนะ มันจะได้แบบว่าง่ายหน่อย โอเค เราจะเริ่มจากการที่เราต้อง เอ้า แล้วทำไมตรงนี้มันมีน้ำอะทำไมตรงนี้มันมีน้ำ มันเป็น water lock เหรอ แล้วก็ต้องวาง dispenser ไว้ตรงนี้ ก็วางรังผึ้งอย่างนี้ เอ้า ทำไมมันหันไปทางนู้นวะ แล้วก็เราจะวางไม่ได้ดิ เออ มันต้องหันมาทางเนี้ย มันต้องเอาวงจรไว้ข้างหลัง เออ แล้วก็เอา เอ่อ time timer ไว้อย่างงี้ อ่า ทุกคนจะได้ยินเสียง dispenser นะครับผม เพราะว่าเรายังไม่ได้ปรับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะประมาณ ประมาณ หนึ่งพัน tick นะครับผม ต่อการเก็บหนึ่งครั้ง ผมว่ากำลังพอดี แล้วก็เราจะปิดด้วยพรมนะครับผม พรม พรม เออ เรามี string เนาะ จะปิดด้วยพรมนะครับผม ไม่ให้แบบว่าผึ้งเข้าไปติดบั๊กข้างในเนาะ เดี๋ยวนะ ก่อนอื่นใส่อันนี้เข้าไป อย่าลืม <laughs> อย่าลืมใส่ที่เก็บ honeycomb ด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเลี้ยงผึ้งชิ้นแรกก่อน ซึ่งก็คือผึ้งเหล็กที่สำคัญเลย เอาเหล็กมาแล้วก็เอาบล็อกอาหารมา โอเค นี่ นี่ โอเค ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผม รังแรกเสร็จแล้ว ง่ายไหม ต่อไปรังที่สอง อุ้ย มา รังที่สองนะครับ ก็ทำเหมือนเดิม อ่ะ เข้าไป ทีนี้ก็เสร็จแล้ว รังผึ้งทอง อันนี้ผึ้งเหล็กมันเข้าไปหมดแล้วเนาะ เพราะว่าฝนมันตก มันมี มันมีบล็อกเดียวเนาะ ก็ไม่เป็นไร ช่างมัน โอเค เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้เสร็จไปสามรังแล้วเจอ diamond โอเค โอเคนะ ระหว่างนี้ก็ผมว่าเราสร้างไปเลยแล้วกัน สร้างอีกรังหนึ่ง ก็ตอนนี้ผมต้องการเหล็กจำนวนมากนะครับผม เพื่อที่จะเอามาทำเลี้ยงผึ้งต่อนะครับผม แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะทำมากๆ ซึ่งก็คือ jetpack นั่นเองนะครับผม ก็มันต้องใช้เหล็กนั่นแหละ เยอะมากๆด้วยนะครับ เนี่ยแค่เนี้ยก็ใช้เหล็กใช้ redstone แล้ว มันเยอะ <laughs> มันต้องใช้เยอะจริงๆ ตอนนี้เหล็กผมหมดบ้านแล้ว เหลืออยู่สองก้อน ผมเลยต้องคิดว่าต้องเลี้ยงผึ้งเหล็กให้เยอะๆนะครับผม มันจะได้แบบว่าผลิตเหล็กให้เราเร็วๆนะครับผม เอ้าทำไมมันไม่เก็บอ่ะ อ๋อ มันยังไม่ถึงเวลาเนาะ หรือว่าพันติ๊กมันช้าไปวะ อ่ะ เดี๋ยวผม ผมขอลองปรับนะ ห้าร้อยติ๊กน่าจะช้าไปสักร้อยติ๊ก ร้อยติ๊กเท่ากับสี่วิ มันจะได้แบบว่าเก็บเร็วขึ้น ปรับอย่างนี้แล้วกันนะ ก็มันอาจจะเสียงดังรบกวนนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าเสียง dispenser มันก็อย่างนี้แหละ ผมว่า part นี้ก็น่าจะพอสมควรแล้วนะ แค่แบบว่าเก็บผึ้งฆ่า Enderman อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวในส่วนของรังต่อไปผมต้องต่อท่อก่อนนะครับผม ซึ่งการต่อท่อก็ผมว่าจะทำ jetpack ก่อนนะ เพื่อที่จะแบบว่าจะได้ลงไปข้างล่างได้สะดวกนะครับผม เพราะว่าผมลงไปข้างล่างอ่ะน่าจะดีกว่านะครับ แบบลงไปเองอ่ะ <laughs> ซึ่ง ซึ่งการใช้น้ำก็ผมว่าไม่ใช่ทางออกที่ดีเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่า เออ เอา jetpack แล้วกัน ผมจะ craft ให้ถึงสักเนี่ย iron jetpack นะครับผม ก็ต้องใช้ทองด้วย ใช้ redstone ด้วย นี่แหละ ที่ผมเลี้ยงผึ้งสามชนิดนี้ก่อนนะครับผม มันสำคัญมากๆ เออ เราลืมทำฟาร์ม monster โอ้ ผมก็คือผมปิดคลิปไปแล้วไง <laughs> แต่ว่าผมลืมทำสิ่งที่พูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิป โอ้ย ลืม ลืมแล้วว่าจะทำฟาร์ม monster <laughs> โอเค มา เรามาทำฟาร์ม monster ดีกว่า เอา trapdoor มาสักชุดหนึ่งก็พอ ก็ฟาร์ม monster ก็ basic เนาะ basic เลย ผมจะใช้เป็นหินละกัน เอามาเยอะ แล้วก็ผมต้องการถังน้ำ เมื่อกี้ผมเอาเหล็กไปปั่นเพิ่มแล้ว เออจุดศูนย์กลางอยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้สินะ ตรงนี้จะเป็นจุดกึ่งกลาง ก็มันต้องเอียงไปทางไหนสักทางนะคะผม ก็ตรงนี้ละกัน เอียง เอ่อ ย้อนไปข้างหลังสักหน่อยละกันนะคะผม ก็ต่อขึ้นไปอีกนะคะผมประมาณ ยี่สิบบล็อกแล้วกันนะคะผม ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับฟาร์ม monster ก็ตอนนี้เหลือแค่ทำจุดจัดเก็บ item ข้างล่างนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมว่าจะขึ้นมาอีกรอบนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเอาไฟออก ก็เอาแยกไว้สองทางแล้วกันนะครับผม ก็เป็น hopper จึ๊บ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  โอเค หลังจากนั้นเราก็ต้องวาง slab นิดนึงนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับผม item มันก็จะผ่าน slab ได้เนาะ โอเค ทีนี้เราต้องขึ้นไปข้างบนนะครับผม ซึ่ง โอเค อย่าลืมเอาตรงนี้ออกด้วยนะครับผม ไม่งั้นมอนไม่ลงไปนะ โอเค เราจะยอมเจ็บ เอื้อ แล้วก็ออก ออกจากพื้นที่นี้ โอเค เรียบร้อยนะครับผม ฟาร์ม monster น่าจะเสร็จแล้วแหละ ก็ไม่มีอะไรแล้ว โอเค ลองเดินไปไกลๆสักนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวดูว่ามันจะตกลงมาไหม โอเค นั่นไง skeleton ตกลงมาแล้ว creeper โอเค ตกมาเรื่อยๆอยู่ อุ๊ย เดี๋ยว ซอมบี้ villager ที่หามาตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งมาโผล่ตอนเนี้ย โอ้โห พอดีเลย พอดีเลย โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปเอาเรือมานะครับผม แล้วก็ยา โอ้ ได้รักษาสักที แล้วมาแบบบังเอิญด้วยนะ ผมไม่ได้เตรียมใจที่จะ รับซอมบี้วิลเลเจอร์ตอนนี้เนี่ย มาหาเรา เยี่ยม ก็จึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับผม ได้แล้ว ซอมบี้ ได้ซอมบี้วิลเลเจอร์แบบงงๆ โอเค ได้แล้วนะครับผม สำหรับวิลเลเจอร์ตัวแรกของเรานะครับผม โอเค ตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียงซอมบี้วิลเลเจอร์เพิ่มเติมนะครับผม ก็มาพาลุง ลุงวิลเลเจอร์ไว้นี่ก่อน ได้เดี๋ยวเราทำเกาะให้นายได้ น่าจะเกาะข้างๆนี่แหละ ตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมว่าจะโละฟาร์มผึ้งออกนะคะผมตรงนี้ แล้วก็ เดี๋ยวจะทำเป็นโรงเลี้ยง เอ็น พี ซี ละกันนะครับ โอเค เอาลุงแกมาไว้ตรงนี้ก่อน <laughs> ก็มาปิดคลิปอีกรอบนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมมาปิดคลิปอีกรอบเพราะว่าตอนเพราะว่าก่อนหน้านี้ <laughs> ผมลืมทำฟาร์ม monster นะครับผม <laughs> เป็นสิ่งที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่าผมจะทำฟาร์ม monster แต่ว่าก็เพิ่งได้มาทำตอนนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ ผมอัดไปแล้วเว้ย แล้วผมก็ข้ามวันมา แล้วผมก็เพิ่งนึกได้ว่า เอ้ย ผมไม่ได้ทำฟาร์ม monster นี่หว่า เออ ก็เลยกลับมาอัดเพิ่มอีกนะครับผม ก็ฝากดูจนจบคลิปด้วยนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาดรายละเอียดตรงนี้ไปนะครับผม ก็เราได้ villager มาแล้วนะครับผมตัวหนึ่งด้วยความบังเอิญเนาะ คือสร้างฟาร์มเสร็จปุ๊บ ซอมบี้ villager เกิดเลยทันที ทั้งที่รอแบบเป็นแพลตฟอร์มธรรมดาเสี่ยงตายตั้งหลายครั้งก็ได้มาแล้วนะครับผมหนึ่งตัว ถ้วน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ไปแล้วนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ